สวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่งทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูว่านค่ะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เราได้อ่านวรรณกรรมน่าอ่านไปในหนังสือหลักภาษาใช่ไหม เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องเหมียวน้อยใช่ไหมคะ เหมียวน้อยและเพื่อน เป็นยังไงบ้างเอ่ย ยากไหมคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นบทเรียนเกี่ยวกับหลักภาษาในเรื่องก็คือเป็นเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหยิบหนังสือหลักภาษาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่เราเรียนในเรื่องหลักภาษาเล่มนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมพร้อมหยิบหนังสือขึ้นมาสองเล่มนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ว่าเรื่องคำควบกล้ำนี้เป็นแบบไหนค่ะ
อ่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือหลักภาษาเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะ ให้นักเรียนเปิดไปบทที่ห้าเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดไปบทที่ห้าหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของในเรื่องของหลักภาษานั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำคืออะไรเอ่ย คำควบกล้ำเนี่ยคือคำที่มีพยัญชนะนะคะ ที่ควบหรือกล้ำนะคะ กับตัวรอเรือ รอริง หรือวอแหวน แล้วเวลาอ่านออกเสียงเนี่ย เราจะอ่านออกเสียงควบกันหรือกล้ำกันเป็นคำเดียวกันนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ นักเรียนสามารถดูควบคู่ไปกับหนังสือได้เลยนะคะ คำควบกล้ำแท้เราจะมาเริ่มที่คำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะ อ่านี่เนี่ยคะคำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือคำควบกล้ำแท้นะคะ อ่ะกับคำควบกล้ำไม่แท้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละชนิดเนี่ยแยกออกมาได้เป็นแบบไหนนะคะ เรามาเริ่มจากคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะคำควบกล้ำแท้คืออะไร ก็คือคำที่เกิดจากพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ซึ่งมีรอเรือ รอริง หรือวอแหวนเนี่ย เป็นพยัญชนะตัวที่สองนะคะ ผสมกับสระตัวเดียวกัน เวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ย เราจะอ่านพยัญชนะทั้งสองตัวนี้พร้อมกันหรือควบกันนั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้เนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่ากวางนะคะ จะออกเสียงกวนะคะ เนี่ยจะออกเสียงกวควบกัน กวาด ออกเสียงกวควบหรือพร้อมกันเหมือนเดิม คลาน ออกเสียงคอรอพร้อมกัน เพลง ออกเสียงพอรอควบกันนะคะ แปลก ออกเสียงปอรอควบกันนะคะ พร้อม ออกเสียงพอรอควบกันนะคะ ตรวจ ออกเสียงตอรอควบกันนะคะ นี่คือตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้นะคะ ก็คือมีพยัญชนะต้นสองตัว แล้วเวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ย เราจะอ่านทั้งสองตัวเนี้ยพร้อมกันหรือควบกันนะคะ จำหลักเกณฑ์นี้ไว้ให้ดีนะคะ ต่อมา เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการอ่านสะกดคำของคำควบกล้ำกล้ำแท้นะคะ คำควบกล้ำแท้เวลาเราอ่านสะกดคำเนี่ย เราจะอ่านอย่างคำแรกอ่านว่ากลองใช่ไหมคะ เราจะอ่านสะกดว่า กรอ ง กลอง เป็นคำเดิมนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยจะอ่านแบบนี้ กองแบบนี้ ตัดตัวลอลิงออกถือว่าผิดนะคะ เราจะต้องเอาคำควบกล้ำเนี้ยเขียนไปด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สองคือคำว่าพลางนะคะ สะกดว่า พรอางอพลาง คำที่สามกรอบนะคะ สะกดว่า กรออบกรอบนะคะ ขวาง สะกดว่า ขอวอางอขวาง พลอย สะกดว่า พรอยพลอย ตรอก สะกดว่า ตรอกตรอก แปลง สะกดว่า ปรอแองอแปลง นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียน ควบไปด้วยนะคะ เวลาเราอ่านเราก็อ่านควบไปด้วย นักเรียนอย่าไปตัด คำที่เขาควบออกนะคะ จะผิดทันทีเลยนะคะ ต่อไป แบบที่สองคือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำไม่แท้คืออะไร คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันเหมือนเดิมนะคะ แต่พยัญชนะต้นตัวหน้าเนี่ย จะเป็น เนี่ยค่ะสอเสือ สอศาลาทอทหารนะคะ จอจานหรือซอโซ่ และมีพยัญชนะตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวรอเรือ เวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะอ่านแต่พยัญชนะต้นตัวหน้าเท่านั้นนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย แต่เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างของการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำแรก อ่านว่าอะไรเอ่ย เสร็จ ใช่ไหมคะ อ่านว่าเสร็จ ตามที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้เลยนะคะ พยัญชนะอาคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยจะมีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยที่เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่สอง แต่เราจะอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวแรกนะคะ แล้วเวลานักเรียนเขียนคำอ่านเนี่ย นักเรียนก็ไม่ต้องเขียน พยัญชนะของตัวที่สองที่ควบมาเนี่ยลงไปนะคะ อย่างข้อที่สองนะคะ จริง อ่านว่าจริง เราก็จะตัดรอเรือออกนะคะ ปราศัย อ่านว่าปราศัย สร้าง อ่านว่าสร้าง ไซอ่านว่าไซ สร้อย อ่านว่าสร้อย เสริม อ่านว่าเสริม เห็นไหมคะ ทุกคำเนี่ยเขาจะตัดตัวควบออก เวลาที่นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองเนี่ยลงไปด้วยนะคะ นี่คือคำควบกล้ำไม่แท้ แล้วอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตดูว่าถ้ามันเป็นทอทหารกับรอเรือเนี่ยควบกันนะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงเป็นตัวสอโซ่นะคะ อย่างเช่นทราบเห็นไหมคะ ทอรอทราบ อ่านว่าทราบ ก็จะอ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะคะ สุดโทมก็อ่านว่าสุดโทม อินทรีอ่านว่าอินทรี ฉะเชิงเทราอ่านว่าฉะเชิงเทรา หรือทรายอ่านว่าทรายนั่นเองนะคะ อ่ะ จบแล้วในเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถกลับไปอ่านในหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คำควบกล้ำคือคำที่เป็นยังไงเอ่ย ที่อ่านควบหรือกล้ำกันโดยที่มีรอเรือรอริงและวอแหวนนะคะ เป็นตัวควบ ซึ่งคำควบกล้ำนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้เป็นยังไงนะ ก็คือการอ่านพยัญชนะต้น สองตัวเป็นยังไงกันคะ ควบกันหรือพร้อมกันนั่นเองนะคะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองประเภทจำได้ไหมเอ่ย คำควบกล้ำไม่แท้ก็คือการมีพยัญชนะต้นตัวหน้าก็คือเป็นจอจานซอโซ่ สอศาลา สอเสือนะคะ หรือทอทหารเนี่ยควบกับตัวรอเรือ แต่เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองก็คือรอเรือ เราจะอ่านออกเสียงแต่พยัญชนะตัวแรกนะคะกับอีกประเภทหนึ่งก็คือคำที่เป็นทอทหารกับรอเรือเนี่ยควบกัน จะอ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นั่นเองนะคะอ่ะให้นักเรียนลองไปอ่านทบทวนดูนะคะ และลองไปฝึกอ่านคำนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ด้วยนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องและทำความเข้าใจให้ดีเลยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยอ่านทบทวนหนังสือเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะ อ่านตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จนถึงหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะคะ พอนักเรียนอ่านทบทวนและเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมหยิบแบบฝึกหัด ภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เตรียมหยิบขึ้นมาเลยค่ะ อ่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเก้า เลยนะคะ วันนี้เราจะทำสองแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่สี่กับแบบฝึกหัดที่ห้า ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แบบฝึกหัดที่สี่เนี่ย เขาให้นักเรียนหาคำควบกล้ำนะคะ ที่มันซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ด้านในเนี้ยนะคะ หาคำควบกล้ำเสร็จแล้ววงกลมล้อมรอบนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำเขามีมาให้สองชนิดก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำควบกล้ำแท้เนี่ยมีทั้งหมดหกคำนะคะ คำแรกคือคำว่าแผล ครุย กราบ กล้วย เตรียม ขวานนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ มีคำว่าจริง สร้าง เสริม เศร้า ไซ พุทธานะคะ ให้เราเริ่มหาจากคำควบกล้ำแท้ก่อนเลย นักเรียนเจอคำไหนแล้วเราให้นักเรียนเนี่ยเอาดินสอติ๊กไปเลยนะคะ อย่างคำแรกคำว่าแผล นักเรียนเจอคำว่าแผลไหมเอ่ย ครูเห็นแล้วนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบเพื่อความเป็นระเบียบนะคะ และสวยงามนักเรียนสามารถใช้ไม้ไม้บรรทัดเนี่ยขีดแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ได้นะคะ อ่า ได้แล้วหนึ่งคำนะคะ คำว่าแผล เสร็จแล้วอีกห้าคำเนี่ยให้นักเรียนลองหาลงไปนะคะ ได้คำไหนแล้วใช้ดินสอติ๊กเอาไว้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมาดูคำควบกล้ำไม่แท้บ้าง คือคำว่าอะไรคะ จริง เจอไหมเอ่ย ช่วยครูหาซิคำว่าจริงอยู่ไหนคะ เจอไหมคะ อ่า คำว่าจริงครูเจอแล้ว อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง ให้นักเรียนขีดเส้นแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วทำแบบนี้เพื่อความเป็นระเบียบและสวยงามนะคะ อ่า เสร็จแล้วเหลืออีกสิบคำนะคะ ให้นักเรียนลองหาไปให้ครบเลยนะคะ พอเสร็จแบบฝึกหัดที่สี่แล้ว ให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่ห้านะคะ หน้านี้ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยม หน้าคำอ่านที่ถูกต้อง แล้วกากบาทเครื่องหมายผิดนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม หน้าคำอ่านที่อ่านผิด แล้วให้เอาคำที่อ่านผิดนั้น มาแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า คอรออายอ คลาย คลาย อ่านว่าขะราย ถูกหรือผิดคะ แน่นอนผิดใช่ไหม นักเรียนก็กากบาท แบบนี้เลยนะคะ กากบาทแบบนี้เลย อย่าให้มันเกินช่องออกมานะคะ กากบาทแบบนี้เลย ต่อไปข้อที่สอง ขวักไขว่อ่านว่า ขวักไขว่ถูกไหมคะ ถูกนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกไป สาม จันทราอ่านว่าจันทลา ถูกไหมคะ ผิดนักเรียนก็กากบาทไป ประปรายอ่านว่าประปรายอ่าถูกนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกไป จริงอ่านว่าจะริง ถูกไหมคะ ไม่ถูก กากบาทไป เศร้าอ่านว่าเศร้า ถูกไหมเอ่ย ถูกนักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไป ซับอ่านว่าซับ ถูกไหมคะ ถูกนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกไป ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ นนทรีอ่านว่านนทรี ถูกไหมเอ่ย ผิด นักเรียนก็กากบาทผิดไป เสร็จแล้วให้นักเรียนนำคำที่นักเรียนกากบาทผิดเนี่ยมาแก้ไขให้ถูกต้อง เราต้องมาดูก่อนว่ามีคำว่ามีคำที่เท่าไหร่บ้างนะคะอ่าเรากากบาทคำที่หนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งไป เขียนเลขหนึ่งคือคำว่าคลาย อ่าคลาย อ่านว่า นักเรียนต้องแก้ไขคำนั้นให้ถูกนะคะ คลายอ่านว่าคลาย เขียนแบบนี้นะคะ เพราะว่าคำว่าคลายเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้ใช่ไหม ครูบอกว่านักเรียนอ่านแบบไหน การเขียนของเราก็จะเขียนแบบที่เราอ่านนะคะ ต่อไปหมายเลขอะไรบ้างที่ผิด อ่า หมายเลขสาม มีหมายเลขสามแล้วหมายเลขอะไรอีก หมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขแปด นะคะ หมายเลขสามคือคำว่าอะไร จันทรา อ่า นักเรียนก็ลอกไป จันทรา อ่านว่า อ่านว่า แล้วแก้เป็นคำให้ถูกต้องนะคะ อ่านว่า จันทรา แบบนี้นะคะ เหลืออีกสองข้อนะคะ คือข้อที่ห้าคำว่าจริง อ่านว่า อ่า ไปเขียนคำมาให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนนทรีอ่านว่าไปแก้ไขมาให้ถูกต้องนะคะ เหลืออีกสองข้อนักเรียนไปทำมานะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ มาดูอีกทีว่าทำหน้าไหนบ้าง ทำหน้าที่ ห้าสิบเก้า และหน้าที่ หกสิบ สองหน้าสองตอนนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบเก้า และ หกสิบ ตอนที่สี่ กับตอนที่ห้า เสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมย้อนกลับไปอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ ในเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด จนถึงหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะคะ พอนักเรียนอ่านทบทวนเสร็จแล้วเนี่ย และทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปให้ชัดเจนชัดเลยนะคะ ส่งมาใต้ลิงก์นะคะ พร้อมกับพิมพ์ชื่อของนักเรียนเนี่ยส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ ว่าเป็นของนักเรียนคนไหนนะคะ แล้วมาให้ครูตรวจความถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ย อ่า ย้อนกลับไปทบทวนอ่านหนังสือตามที่ครูบอกด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาขึ้นเรื่องอักษรนำกันค่ะ ว่าอักษรนำเนี่ย มีการดูและการใช้แบบไหนจะยากหรือง่ายกับคำควบกล้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในบทเรียนครั้งหน้าค่ะ